ดวงชะตา 12 ราศี คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู ในช่วงวันที่ 20 มิถุนายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ก่อนสิ้นเดือนมิถุนายนนั้น มีเหตุการณ์ส่งท้ายเดือน ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญ ดวงชะตาของท่านจะพลิกผัน สวัสดีชาวราศีธนู สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ คำพยากรณ์คำทำนายดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 20 มิถุนายนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนั้น ก็ต้องบอกว่าเป็นการทำนายเป็นการพยากรณ์ ซึ่งอ้างอิงจากดวงดาวต่างๆที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลง สำหรับดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงที่เหลือของเดือนมิถุนายนนั้น ชาวราศีธนูตัวท่านค่อนข้างที่จะได้รับแรงบุญเก่า การใช้ชีวิตในแต่ละวันนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะราบรื่นไม่พบเจอกับอุปสรรคมากนัก ในช่วงต่อจากนี้ไปจนถึงต้นเดือนกรกฎาคม จะเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะสบายอกสบายใจเป็นอย่างมาก ทิศทางของชีวิตของท่านนั้นจากนี้ไป ท่านจะมีเกณฑ์ชีวิตที่ดีขึ้น คำว่าดีขึ้นนั้นหมายถึงดีแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ชีวิตท่านนั้นจะพบเจอกับความก้าวหน้าในหลายๆด้าน ดวงชะตาของชาวราศีธนูต่อไปนี้ท่านจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง อะไรที่รออะไรที่คอย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ท่านมีเกณฑ์ที่จะสมหวังสมปรารถนา สิ่งใดที่คาใจ สิ่งใดที่เคยเป็นเรื่องกังวลใจท่าน นับจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนท่านจะพบเจอกับทางออกจะสามารถคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองที่แก้ไขปัญหา หรือแม้แต่ตัวท่านจะพบเจอกับบุคคลที่หวังดี เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับการงานของชาวราศีธนูในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนั้น ชาวราศีธนูท่านจะพบเจอกับการงานที่ดูเหมือนจะมีความมั่นคงมากขึ้นงานต่างๆที่ท่านลงมือทำอยู่นั้นมีเกณฑ์ที่จะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานของตัวท่านเอง หรือแม้แต่จะมีการจ้างวานให้ท่านไปช่วยงานรับจ็อบพิเศษเป็นงานพิเศษต่างๆก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นรายได้ที่เข้ามาหาท่านเข้ามาหาครอบครัวท่านในช่วงนี้ ชาวราศีธนูท่านใดในตอนนี้ที่กำลังอยู่ในช่วงทดลองงาน การฝึกงานต่างๆต่อจากนี้ไปท่านจะผ่านโปรท่านจะผ่านขั้นตอนการทดลองงานจะได้บรรจุจะได้มีชื่อเข้าไปทำงานได้ปรับได้เปลี่ยนเป็นพนักงานประจำ ก็มีเกณฑ์ที่การงานของท่านนั้นจะเกิดความมั่นคง ส่งผลให้การเงินของท่านนั้นจะตั้งหลักได้จะมั่นคงตามไปด้วยเช่นกัน ชาวราศีธนูโดยลักษณะนิสัยของท่าน ท่านมีความกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ท่านเป็นคนที่พูดจาน่าฟังพูดจาสามารถโน้มน้าวให้คนคล้อยตามได้ ท่านจะสามารถหาเงินหาทอง จากความสามารถพิเศษในจุดนี้ได้ง่าย ซึ่งงานที่เหมาะสมกับตัวท่านที่ท่านจะทำเงินทำทองได้ดีเลยทีเดียว ค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับการใช้คำพูดในการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขาย ผู้บรรยายโฆษก หรือแม้แต่การที่ท่านจะหารายได้จากโซเชียลมีเดียต่างๆงานออนไลน์ต่างๆเป็นงานสมัยใหม่ ซึ่งถือว่าจะเหมาะสมกับตัวของชาวราศีธนูยิ่งนัก ก็ยิ่งจะมีเกณฑ์ทำให้ชาวราศีธนูนั้น หาเงินหาทองได้มากเลยทีเดียว ก็ต้องบอกว่าความสามารถของชาวราศีธนู ค่อนข้างที่จะอยู่ถูกที่ถูกเวลา ค่อนข้างที่จะอยู่ถูกยุคถูกสมัย ชาวราศีธนูสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี ก็ถือว่าชาวราศีธนูนั้นมีเกณฑ์ที่จะหาเงินหาทองในช่วงนี้ ได้มากเลยทีเดียว สำหรับการเงินของชาวราศีธนูในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน ดวงด้านการเงินของท่านนั้นดูจะเกี่ยวโยงมีความสัมพันธ์กับการงาน งานท่านดีเงินท่านก็จะเด่นตามไปด้วย ไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ ชาวราศีธนูก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะสมหวังอย่างที่ท่านตั้งใจเอาไว้ ในช่วงต่อจากนี้ไป ชาวราศีธนูจะมีเงินเข้ามาหาท่าน ท่านจะมีเงินเก็บจะมีเงินออมก็ในช่วงนี้เป็นต้นไป ใครที่มีระเบียบวินัยในการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ ท่านก็จะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้อย่างแน่นอน ชาวราศีธนูถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมา อะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในช่วงตัดสินใจที่เกี่ยวกับการเงินต่างๆ หรือแม้แต่การทำธุรกรรมการปิดการขายสินค้าบางอย่างสินค้าบางชิ้นอยู่นั้น ถัดจากนี้ไปอีกไม่นาน ก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีธนู ท่านนั้นจะรับทรัพย์รับเงินก้อน จากการทำธุรกรรมและได้รับการอนุมัติต่างๆหรือแม้แต่การที่ท่านปิดการขายทรัพย์สินสิ่งของบางอย่าง ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เห็นเงินเห็นทอง มีเกณฑ์ที่ท่านจะรับเงินรับทองไปใช้หนี้ปิดสินได้ในช่วงนี้เป็นต้นไปชาวราศีธนูในช่วงที่เหลือของเดือนมิถุนายน เงินจะไม่ขาดมือท่าน ถึงท่านนั้นจะมีรายจ่ายมากบ้างน้อยบ้างสลับกันไป แต่ตัวของชาวราศีธนูนั้นจะสามารถเอาอยู่อย่างแน่นอนกับรายจ่ายที่เกิดขึ้น และชาวราศีธนูท่านใด ที่เคยให้ใครหยิบยืมเงินไปในครั้งอดีตนั้น คนที่ท่านเคยช่วยเหลือถึงแม้ว่าจะหลบหน้าหลบตาหลบหลบซ่อนซ่อนในช่วงที่ผ่านมาต่อไปนี้มีเกณฑ์ที่ท่านและคนที่ท่านเคยช่วยเหลือในครั้งอดีตนั้นจะวนเวียนกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง ก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ถามจะได้ทวงถึงหนี้สินที่เคยติดค้างกันไว้อีกครั้ง ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูได้ในช่วงปลายเดือนมิถุนายน สำหรับความรักของชาวราศีธนูในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนั้นต้องบอกว่าชาวราศีธนูท่านต้องระวังปัญหาที่เข้ามากวนจิตกวนใจกับครอบครัวของท่าน ท่านต้องระวังเรื่องเวลา กับเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับเรื่องเวลานั้นชาวราศีธนูท่านต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสม ท่านอย่าหักโหมทำงานมากจนเกินไป ควรที่จะแบ่งเวลาให้เหมาะสมให้ถูกต้อง ควรที่จะแบ่งเวลาให้กับครอบครัวด้วยเช่นกัน และชาวราศีธนูต้องระวังการกินเลี้ยงสังสรรค์ที่บ่อยเกินไป จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว ทำให้สามีภรรยาสามารถทะเลาะผิดใจกันได้ และในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนั้น ชาวราศีธนูท่านต้องระวังค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจิปาถะต่างๆซึ่งจะทำให้คู่รักนั้นเกิดปัญหา มีการโต้เถียงมีการผิดอกผิดใจกันเกิดขึ้นได้ ก็ขอให้ชาวราศีธนูให้ความสำคัญในข้อนี้เป็นพิเศษ สำหรับด้านสุขภาพของชาวราศีธนูในช่วงปลายเดือนมิถุนายนสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้ท่านต้องระวังการเจ็บป่วยที่เกิดจากโรคระบาดต่างๆหรือโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ซึ่งมีเกณฑ์ที่ชาวราศีธนูจะพบเจอในช่วงนี้มากเป็นพิเศษ ก็ขอให้ท่านดูแลสุขภาพให้ดีระมัดระวังเรื่องสุขภาพของท่าน สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ชีวิตของเราเราเป็นคนกำหนดเองไม่มีใครที่มากำหนดดวงชะตาของเราได้ หากเราคิดดีทำดี พูดในสิ่งที่ดี เราก็จะพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอยู่รอบตัวเรา ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับหากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ซึ่งทุกการติดตามนั้นเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆหรือเวลาที่เรามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆอัปเดตข่าวสารต่างๆท่านก็จะได้เข้ามารับชมรับฟังได้ในทันที ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ